หลีซุงฮิง ทำอาหารเช้าให้แก่ผู้ยากไร้ที่ฮ่องกงในร้านโจ๊กของเขา เขาจำได้ดีว่าเช้าวันหนึ่งที่อากาศหนาวมาก เขาได้มอบอาหารเช้าร้อนๆให้กับคุณยายท่านหนึ่งที่มือเย็นเฉียบกว่าน้ำแข็ง ตอนที่เขายื่นชามข้าวให้เธอ ในตาของเธอก็ปริ่มด้วยน้ำตา และวินาทีนั้นเองที่เขารู้สึกว่า อาหารเช้ามื้อนั้น ที่เขามอบให้เธอ มันมีความหมายมากมายเหลือเกิน